ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน อ่าคลิปนี้เป็นหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาพี่น้องขอมาเนาะ ยังไม่ได้ลงให้แต่ว่าการลงสาเนี่ยท่านอยู่ดอกตี้เนาะว่ามันออกสองทุ่มครึ่งนะ เอ่อลาวพัฒนานะครับ เด่น เจ็ด แปดเก้า สามกับแปดนะเพราะฉะนั้นผมสิดึงเลขแปดนะครับ ดึงแปดให้เด่นสุด <coughs> ถ้าแปดมานะครับ แปดมากะ เป็น หนึ่งแปด ศูนย์แปด เก้าแปด หกแปด นะเพราะว่ามันเด่นแปดนะครับ เจ็ดแปดเก้าเนาะ เก้าหก เก้าเจ็ด มันเป็นเลข เก้าชุดนะครับเลขของผมนี่ ได้ไปแล้วหกนะครับ เป็นเลขเก้าชุดนะ เก้าหนึ่ง สามแปด สามเก้านะครับ เป็นหวยลาวพัฒนาเป็นเลขเก้าชุดนะ ก็ลงให้เทีละเก้าชุดเก้าชุดนะครับ หวยลาวพัฒนานี่ก็ได้ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะ เด่นแปดนะครับเพราะว่าสองสูตรมันชนที่เลขแปดเนาะ เอ่อ ศูนย์เก้า เด่น ตัวนี้ ศูนย์เก้ากับศูนย์แปดนี่ละหนึ่งแปด อืม มันก็เด่นทุกตัวแล้ววะ แต่ว่าเด่นสุดๆผมให้ว่าผมให้เด่นแปดนะ เอ่อ แปด เจ็ด เจ็ดแปดกับศูนย์เก้าเนาะงวดมันหันมาออกเจ็ดแปดกับศูนย์เก้านะครับ เจ็ดแปดกับศูนย์เก้าถ้าแปดมากอะ แปดเก้า เก้าแปด เอ่อ หกอ่ะ หกแปดนะครับ ตัวเด่น เอาเป็นสามหางแล้วกัน อ่ะ เด่นสุดนะครับแต่ว่าก็ให้ซื้อทุกตัวนะ ซื้อทุกตัว ความน่าจะเป็นนาสิมาล่างนะน่าจะเป็นเลขล่างนะครับแต่ว่าก็บ่ได้เน้นให้ตัวใดนะให้ซื้อบนล่าง อ่าให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะก็บ่มีหยังนะครับหวยลาวพัฒนาก็ได้ ก็ให้พี่น้องไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นหรือว่า เลขของพี่น้องเองนะครับงวดบางหันเด่นแปดเก้าศูนย์มันมาเบิดทุกตัวแต่ว่าผมบ่ได้จับ ใส่น้ำกันนะครับมันออก เจ็ดแปดศูนย์เก้า เกือบแม่นเลี่ยงมาเบิดทุกตัว มันเลขเลี่ยงมา สองงวดติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ล ชุดประหยัดสุด เจ็ดเจ็ด แปดแปด นะ เพราะว่ามันเลี่ยงมาสองงวดติดนะครับ อันนี้ชุดกันเบิ้ลเด้อ เจ็ดเจ็ดแปดแปดถูกงบน้อยกะบ่ต้องรุ่นหลายกะเอานี่เจ็ดเจ็ดแปดแปดไปนะครับ เด็กเบิ้ลนะนะแต่ให้เก้าชุดนะครับกะโอเคไว้ลาพัฒนากะบ่มีหยังนะครับ กะ เอาไว้รุ่นกันเมื่อแรกนะครับเดี๋ยว คลิปหน้ากะ <coughs> น่าจะเป็น หวยรัฐบาลนะเป็นสองตัวล่าง ออมสินวังหันกับเขาอยู่เด้อออมสินก็ได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับยังอีกไกลอยู่พวกนั้นเอาลาวพัฒนาไปลุ้นก่อนนะครับ โอเคขอให้พี่น้องสุขสุขคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ